ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อิ๊งค์ ยินดีร่วมมือกับปปช.ขอเวชทะเบียนทักษิณรักษาตัวชั้น 14 นับเชื่อไม่กระทบกับภาครัฐนะครับกับภาพลักษณ์นะครับล่าสุดนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าปปช.เนี่ยขอเวชทะเบียนนะครับในการรักษาตัวชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยยังไม่ได้รับนะครับเอกสารหรือยังไม่ได้รับการตอบรับซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีนิ่งนอนใจไม่ได้แม้กระทั่งเป็นพ่อของนายกเองนะครับนายกอิงรั่นยินดีร่วมมือกับปปช.ขอเวชทะเบียนทักษิณรักษาตัวชั้น 14 ยันไม่มีการแทรกแซงให้เป็นไปตามขบวนการเชื่อไม่กระทบกับภาพลักษณ์เวทีโลกเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 257 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ขอเวชทะเบียนการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากโรงพยาบาลตำรวจแต่ยังไม่ได้รับในฐานะนายกรัฐมนตรีจะสามารถเปิดเผยเรื่องนี้ได้หรือไม่ว่าเรื่องนี้ให้เป็นไปตามขบวนการอย่างไรก็ตามยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วและในตัวของรัฐบาลเองก็ยินดีให้ความร่วมมือไว้ว่าขบวนการจะเป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปตามนั้น แต่ยังไม่แน่ใจว่าในหลักของกฎต่างๆว่าเปิดเผยได้มากน้อยแค่ไหนถ้าตามกฎหมายได้ก็ว่ากันไปตามนั้นผู้สื่อข่าวถามว่าสอบถามถึงนะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.หรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าผบ.ตร.ก็ออกมาแล้วใช่หรือไม่จริงๆอยากให้เป็นไปตามขบวนการเพราะต้องมีคณะกรรมการในเรื่องนี้อยู่แล้วและไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไรอยู่แล้วกับผบ.ตร.ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้แต่เห็นว่าได้มีการชี้แจงไปแล้วว่ามีเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เมื่อถามว่าจะรับมือตรงนี้อย่างไรเพราะถ้าเข้าไปทำก็ถูกจะมองว่าอาจจะเข้าไปช่วยพ่อแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็อาจจะโดนอยู่ดีนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายึดหลักของขบวนการแล้วกันนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ต้องทำไปตามนั้นรัฐบาลยินดีให้ตรวจสอบอยู่แล้วและไม่ได้กระทบต่อรัฐบาลด้วยเมื่อถามว่ามีอะไรต้องกังวลต่อเรื่องนี้หรือไม่เพราะอาจจะกระทบกับภาพลักษณ์ของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าถ้ารัฐบาลให้ความร่วมมือในทุกเรื่องคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบแน่นอนเมื่อถามย้ำว่ามีการเดินสายไปในต่างประเทศในเวทีสำคัญสำคัญอาจมีคำถามจากสื่อต่างๆในเรื่องนี้นางสาวแพทองธารกล่าวว่ายินดีตอบอย่างแน่นอน ผู้สื่อข่าวถามว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีในการเดินสายต่างประเทศหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่เกี่ยวเพราะการเดินสายในเวทีโลกต้องการที่จะเอาสินค้าในประเทศไทยไปขายต้องการจะไปเปิดตลาดให้กับคนไทยเพื่อให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นและทางหารายได้เข้าประเทศมากขึ้นและการปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนอย่างเพียงอย่างเดียวไม่พอต้องอาศัยการสร้างรายได้ใหม่ด้วยฉะนั้นทั้งซอฟต์พาวเวอร์สินค้าเกษตรทุกอย่างคือประเด็นที่อยู่ในหัวเพื่อไปพูดคุยกับทุกประเทศเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับประเทศเราอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องที่ชั้น 14แต่ครับคำถามคือ ถ้าวันนี้โปร่งใสชัดเจน ทำไมจะต้องอ้างเรื่องการ PDPA ทำไมต้องอ้างเรื่องข้อมูลเพียงแค่วันนี้ข้อมูล PDPA ต้องบอกว่าเอามาเปิดเผยต่อสาธารณชน แต่วันนี้เอามาเปิดเผยเพื่อตรวจสอบนะครับการกระทำความผิดมันก็ต้องสามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่เหรออย่าอ้างเรื่องของกฎหมาย PDPA อย่างเดียวเพราะกฎหมาย PDPA คือไม่ให้เอามาเปิดเผยหรือว่าต้องให้ใช้อำนาจศาลในการขอครับ แสดงว่าวันนี้มีอะไรปกปิดอยู่หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ